ยามมื้อแลงเนาะ ปัวบาดควายพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูหะ มันสิดีดปากเจ้า
ควายดีดปากพี่น้อง
<laughs> ฉีดดีๆ ไปฉีดอยู่ทางนอก
มันดีด มันย่านมันดีดปาก
ดีดหยัง ยับเข้าไปในปากบาดมันหั่น
ได้เลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ ตัวนี้คือไห้บาดควาย
<laughs>
โต
ไปพุ่น
บ่าวแม็กซื้อให้เนาะพี่น้องเนาะ เออ สาวน้อยซื้อให้เนาะ ขอบใจเลยพี่น้องเด้อ มาปัวควายเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ควายเพิ่นเป็นบาดเลยพี่น้องเอ้ย
พุ่นไปตัวนั้นแน่
ไปตัวนั้นไปทางนี่น่ะ มันบ่เห็นบ่บาดยังบ่ได้ถ่วง มันหักตีนนู่นแหละบ่ ตีนหลายโพด ดูมันหักตีนมึง ขามันนี่เห็นบ่เป็นบาด ตัวไหนพี่น้อง คนนี้เนาะ ตัวนี้บ่พี่น้อง ตัวนี้เรามันจะดีนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ ย่านมันดีดปากพี่น้อง พอแล้ว
ควายปลาลันหั่นเด้จ้ะ
ควายปลาลันนี่มันเป็นบ่พี่น้อง โอ้ ควายตัวนี้ก็เป็นคือกันเด้อ
ฉีดมาเคเห็บมันออก
ใช่ เห็บ นี่ย่านขี้เห็บมันออก ฉีดให้มันหน่อยนั่นเนาะพี่น้องนะ